สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงสมศรี ชมที จะพามาผสมยาสีฟัน รักษาโรคเหงือกรักษาปากเหม็นปาก ทำให้ปากหอมฟันแข็งแรงเหงือกแข็งแรงได้ดีนักแล ตัวแรกก็เกลือนะเกลืออะไรก็ได้นะเกลือ ต่อไปก็ ยาสีฟันบุญนิยม ต่อไปก็รุ่งอรุณต่อไปก็วิเศษนิยมนะสี่ตัวนี้ผสมกันนะเอาเกลือลงก่อน นะเอาเกลือลงเกลือลงนะเกลือลงแล้ว แล้วก็เอาเอาตัวนี้ลงก่อนก็ได้เอาตัวนี้ลงนะอันนี้ลงไป นะ แล้วก็เอาเอาเอาตัวนี้ลงไปนะ ลงไป ทำเรื่อยๆอย่างนี้นะจนจนจนมันหมดนะผสมกันนะ อ่าผสมกัน อ่าตัวยานี้ก็ อ่าอ่านเอาเองนะมีสรรพคุณเยอะแยะมากมาย นี่ลุงก็ได้ทำ อ่าได้ได้สีฟันอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้วฟันแข็งแรงนะอายุหกสิบแล้วก็ยังฟันแข็งแรงเพราะไม่ปวดฟันเพราะว่าได้ใช้ยาตัวนี้นะ ยาตัวนี้นะ อันนั้นแหละให้ผสมกันนะผสมกันอย่างนี้ผสมกันอย่างนี้นะ อย่างนี้ ก็ทำให้ฟันแข็งแรง อ้าวใครอยากฟันแข็งแรงเหงือกสมบูรณ์นะก็ทำตามนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ